มรดกเขาใหญ่ครีมเปรมสินีหลังเลิกสามีเศรษฐี 1 ตุลาคม 2022 ออกมาหาเงินเองมีถึง 3 อาชีพ ไม่พึ่งอิทธิพลเพื่อนรวย มรดกเขาใหญ่ครีมเปรมสินีหลังเลิกสามีเศรษฐีไม่ขอใช้ชีวิตเป็นคุณหนูอีก ย้อนกลับไป 4 ปีก่อน ปีเตอร์ แฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีช่างภาพ เข้าพิธีหมั้นตามธรรมเนียมไทยสุดเรียบง่าย แต่ไม่ธรรมดา เพราะแหวนหมั้นของสาวครีมเปรมสินีเพชรเม็ดเป้งถึง 5 กะรัตแต่ต่อมาหลังจากถูกจับตามองมาพักใหญ่ว่าช่วงหลังมานี้ นักแสดงสาวครีมเปรมสินีรัตนโสภา และสามีหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการปีเตอร์ จิรวัฒน์พฤกษ์ภูรีพงศ์ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานาน 3 ปี กลับไร้สภาพสวีทในโซเชียลเหมือนที่ผ่านมา จนเกิดข่าวลือว่ารักสะดุดเสาเตียงสั่นคลอน ล่าสุดสาวครีมได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ยอมรับว่าเลิกกับสามีแล้ว ใช่ค่ะ หลายๆ อย่างนานแล้วค่ะ แยกกันประมาณปีที่แล้วค่ะ คือครีมก็ไม่ได้ปิด เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือว่าเจอใคร ถ้าเพื่อนจริงๆก็ทราบ เพราะว่าจะไปไหนกับเพื่อนบ้าง เป็นการตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่ ครีมตัดสินใจแล้ว น้ำตาคลอกว่าจะมาถึงจุดนี้มันยากขนาดไหน มันก็ครีมว่าเราก็จะรู้ตัว คืออันนี้ครีมตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ถ้าเป็นตัวเองเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด แต่ว่าบางทีสุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้ครีมรู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่า เราก็อยากจะเลิกหรือทำอะไรที่มีความสุข ใช้ชีวิตคู่มา 3 ปีเป็นยังไงบ้าง ก็มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี มันเป็นเรื่องปกติค่ะ คือวันนี้ครีมแค่รู้สึกว่าครีมอยากทำอะไรที่เรามีความสุขแค่นั้นเอง ถามว่าสบายใจบางทีทุกคนมีความรู้สึกอยู่แล้ว มันไม่มีใครหรอก ผู้หญิงถ้าเราตัดสินใจครีมว่าทุกคนก็คงเป็น แต่พอมาถึงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับความจริง ก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะ ต้องสตรอง ณ วันนี้พร้อมกับความรักครั้งใหม่ไหม พร้อมไหม ตอบไม่ได้ แต่ก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมีสิ่งดีๆ มีโอกาสที่ดี เราก็ไม่ควรปิดกั้นตัวเอง ครีมรู้สึกว่าเราต้องมีความสุขค่ะ ถามว่าจบกันด้วยดีไหม ก็คือเราไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะ ยิ้ม ทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่เราเปลี่ยนไปนะ เหมือนวันนี้เราโตขึ้นด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้สาวครีมจะต้องหย่าและกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง แต่เจ้าตัวก็ยังไม่เคยงอมืองอเท้าเลยล่ะค่ะ เพราะได้นำสูตรขนมโบราณของคุณย่ามาทำขายแบบออนไลน์ โดยใช้ชื่อร้านว่าขนมสมพร ซึ่งก็มีการปรับรูปโฉมของบรรจุภัณฑ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น จนทำให้ได้รับความนิยม ซึ่งสาวครีมนั้นก็ลงมือทำเองและดูแลทุกขั้นตอนเลยด้วย เรียกได้ว่าแม้จะเป็นลูกคุณหนูไฮโซ แต่ก็ลงมือทำขนมสูตรโบราณขายด้วยตัวเอง ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่สวย เก่ง เพราะไม่เคยหมิ่นเงินน้อย และต่อยอดสิ่งที่ได้รับการสอนมาจากรุ่นคุณย่าอีกด้วย แค่นี้ยังไม่พอ เธอยังมีที่ดินแถบเขาใหญ่ได้อัปเดตรูปภาพบ้านหลังโตอย่างกับคฤหาสน์ที่อยู่ท่ามกลางวิวธรรมชาติของภูเขา ลูกสาวคนเดียวของนายทหารยศใหญ่พลตำรวจเอกนันรัตนโสภา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ถึงแม้เธอจะเป็นดารา นักแสดงที่อดีตคุ้นหน้าตา แต่บ้านเธอร่ำรวยเป็นคุณหนูอยู่แล้ว แม้จะไม่แต่งงานหรือทำงานก็มีกินสบายๆ เพราะเธอเป็นคนไม่ดูถูกใคร จึงทำให้ทำอาชีพแม่ค้าได้แบบไม่เขิน